สวัสดีครับ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลข 2 พี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ้ย ถนนเส้นนี้บอกได้เลยว่าสุดยอดอลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย ทางหน้าบ่าวไก่สิแม่นโรงงานปูนซีเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ ปูนซีเมนต์ โอ้โธ่ ด้านขวามือสิเต็มไปด้วยภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือถนนหมายเลข 2 พี่น้องเอ้ย มุ่งหน้าไปสู่โคราชเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไก่สิไปแถวอำเภอหยังเกาะ บึงทองหลางบ่ หรืออิหยังนี่แหละ บ่าวไก่ อิหยังสักอย่างนี่แหละ บ่าวไก่ก็จำบ่ได้ หม่องจุดหมายเป้าหมายบ่าวไก่สิไปมื้อนี้พี่น้องเด้อ ป๊า มื้อนี้สิพามาชมถนนหนทาง ถนนหมายเลข 2 พี่น้องเอ้ย เชื่อมต่อกับถนนหมายเลข 1 และก็สิเชื่อมต่อกับถนนมิตรภาพเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ถนนเส้นนี้บอกเลยว่าสุดยอดอลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้าง ปูยางบักตอยอย่างดีเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เว้าผิดเว้าถืกลิ้นพันกันพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง ถนนเส้นนี้เคยผ่านมาแล้วหลายครั้งหลายคราวพี่น้อง แต่ว่ามาในยามมื้อแลง มื้อแลงค่ำค่อยพี่น้องเอ้ย ค่ำค่อยใกล้แล้วเนาะ ใกล้มืดใกล้ค่ำแล้วพี่น้อง ยังอยู่บนถนนหนทางคือเก่าพี่น้อง เอาภาพถนนหนทางมาฝากมาต้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย นี่คือถนนหมายเลข 2 ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการงานสร้างอีหลีพี่น้อง ว้าว ทางหน้าบ่าวไก่สิเป็นภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ ภูเขา ภูเขา บ่แม่นภูเฮาเด้อ ภูเขา ฮ่าฮ่า เอา รับชมนำบ่าวไก่ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ว้าว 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 พี่น้องเด้อ คืออีหยังหั่น คืออีหยังหั่น ปูนอินทรีเพิ่นว่า นี่คือโรงงานผลิตปูนอินทรีเด้อ อยู่อำเภอแก่งคอยเพิ่นว่า แม่นบ่น้อ แม่นบ่น้อ พี่น้องเอ้ย เว้าผิดเว้าถืกประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าบรรยายผิดพี่น้อง เพราะว่าบ่าวไก่เองก็บ่แม่นคนพื้นที่ หรือว่าบ่แม่นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิบ่ฮู้จักส่ำคนพื้นที่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอยากเก็บภาพบรรยากาศที่บ่าวไก่ได้เห็นในมื้อนี้ เอามาฝากเอามาต้อนพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เอามาฝากพี่น้องชาวฝั่งลาวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เคยมาฝั่งไทยก็เบิ่งทางช่องบ่าวไก่ได้พี่น้องเอ้ย ผ่านจอแก้วของทุกๆท่านได้พี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ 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 พี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้อง โอ้ นี่เนาะ โรงงานปูนอยู่นี่เองเด้อพี่น้องเด้อ โรงงานปูนอยู่นี่เอง โรงงานปูน โรงงานผลิตปูนพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย ควันอู้ ควันอุ ควันเอาพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องได้มาเห็น ได้มาเบิ่ง ได้มาชมนำกันเด้พี่น้อง ว้าว ขออนุญาตเปลี่ยนเลนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ซ้ายมือบ่าวไก่พี่น้อง อ๋อ โต โอ้ย ยังคือใหญ่แท้เนาะพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต นี่โรงงานปูนเด้อพี่น้อง นี่ผลิตปูนส่งออกขายต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ปูนแนมไปไกลๆ อยู่เทิงภูเขามีพระองค์ใหญ่หนึ่ง ตั้งสง่าเจิงอยู่เทิงพี่น้องเอ้ย ว้าว ถนนเส้นนี้หลักๆ แล้ว มีหลายเลน หนึ่ง สอง สาม สี่เลนพี่น้อง รวมๆ แล้วก็แปดเลนซ้ายขวาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้โห นี่คือปูน TPI เด้อพี่น้องเด้อ เลยมาแล้วปูนซีเมนต์อินทรีเนาะ อินทรี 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 โอ้ เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ย ว้าว รถก็หนาแน่นอีหลีพี่น้องเอ้ย มาถึงช่วงนี้เนาะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้รถสิหนาแน่น เพราะว่ารถสิขึ้นเขาเนาะพี่น้องเนาะ นี่รถขึ้นเขาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ขึ้นเขาลงเขารถก็สิหนาแน่นอยู่ช่วงนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ได้รับชมภาพบรรยากาศธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ภูเขาป่าไม้ก็ยังเขียวชอุ่ม ยังเต็มไปด้วยภาพธรรมชาติอยู่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เด้อพี่น้องทางประเทศไทยพี่น้องเอ้ย อันนี้คือถนนต่างจังหวัดของประเทศในไทยเนาะพี่น้องเนาะ ถนนหมายเลข 2 นั่นเอง สิไปเชื่อมต่ออยู่บนถนนมิตรภาพเนาะพี่น้องเนาะ ออกสู่ภาคอีสานของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดสิเมือบ้านหรือสิเมือทางภาคอีสานต้องผ่านถนนเส้นนี้ตลอดเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ว้าว ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้อง ยังมีอีกหลายๆ หม่องหลายๆ บ่อน บ่าวไก่สิถ่ายให้เบิ่งให้ชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง บ่น่าเชื่อเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นตัดถนนหรือว่าเจาะภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ เจาะภูเขา ผ่าภูเขาไป เพื่อสิเฮ็ดถนนหนทาง ป๊าดโธ่ คือว่าเพิ่นเอิ้นว่าช่องเขาขาดบ่นี่พี่น้องเอ้ย หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่ก็เคยมาแล้วเทื่อหนึ่ง บ่าวไก่ก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว พี่น้อง นี่พี่น้อง คือการสร้างถนนหนทางของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย เจาะผ่าถนนหรือว่าผ่าภูเขาออกมาพี่น้องเอ้ย เพื่อจะเป็นถนนหนทาง บอกเลยเลยว่าสุดยอดอลังการอีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดถนนหนทางประเทศไทย สะดวกสบายเด้อพี่น้องเด้อ สะดวกสบาย ไปมาก็สะดวกสบาย บ่มีหลุมบ่มีบ่อเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห พี่น้องนี่ ป๊าด ที่มันยานี่ขึ้นเขาแล้วบัดนี้ สิลงเขาอยู่เนาะบัดนี้เนาะ สิขึ้นยังขึ้นคือเก่าอยู่ ป๊าด โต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  ป้ายโฆษณาก็บักใหญ่บักใหญ่พี่น้อง ป๊าด โต ทางหน้านี่ก็สิเต็มไปด้วยภูเขาเด้อพี่น้อง ว้าว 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 รถก็สิชะลอความเร็วเนาะ รถในช่วงนี้ชะลอความเร็ว เพราะว่ารถสิขึ้นเขา รถสิมาแออัดอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เพิ่นสิมาช่วงแออัดนี่ รถ 10 ล้อก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย ว้าว สะออนหลาย สะออนใจ สะออนตาแฮงเด้พี่น้องเอ้ย ข้างทางก็สิมีของขายเด้อพี่น้องเด้อ ของขาย ถ้าผู้ใดมักกินน่องงัวจั่งซี้ ก็สิมีขายตามถนนหนทาง หรือว่าตามแคมทาง ว้าว นี่น้องงัว น้องงัว คลอดสด 100% เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดอยากกินหรือว่าอยากซื้อไปฝากพี่ฝากน้อง สามารถซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อ อยู่บนถนนแห่งนี้ หรือว่าถนนเส้นนี้ เพิ่นสิมีของขาย คือจุดเด่นถนนเส้นนี้คือน่องงัวเนาะ สุดทางเลยนะพี่น้องเอ้ย โอ้โห โอ้โห พี่น้อง นี่คือทางด่วนเด้อพี่น้องเด้อ ทางด่วนอยู่ที่ต่างจังหวัดพี่น้อง ว้าว พี่น้องนี่ เพิ่นเฮ็ดทางด่วนนี่ โอ้โห เพิ่นตัดออกไปพุ้น ป๊าดโธ่ โอ้โห ยังบ่ทันได้สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้เปิดใช้บริการเทื่อพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ก็ยังอยู่ในบนถนนหนทางคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บนถนนหมายเลข 2 คือเก่าพี่น้อง มืดค่ำค่ำค่อยพี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ค่ำแล้ว ค่ำแล้วพี่น้องเอ๋ย ค่ำแล้วก็ยังอยู่บนถนนหนทางคือเก่าคือเดิมพี่น้อง นี่คือถนนหมายเลข 2 เด้อพี่น้อง ถนนหมายเลข 2 ออกสู่ภาคอีสานของประเทศไทยครับ มุ่งหน้าต่อไป มุ่งหน้าต่อไป บ่ไกลจุดหมายปลายทาง มื้อนี้อยู่อำเภอโนนทองหลางเด้อพี่น้อง ไปธุระ ไปทำธุระอยู่ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาเที่ยวเด้อพี่น้อง บ่ได้มาเที่ยว ก็สิว่าบ่าวไก่มาออกมาเที่ยวดูแท้ เพิ่นว่าบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง ออกมาเฮ็ดเวียกงานคือเก่า มื้อนี้ก็ได้มือกล้องมาเนาะ ให้สาวน้อยจับกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อพี่น้อง ไป มืดค่ำค่ำค่อย รับชมนำบ่าวไก่ไปยาวๆ ยาวๆ พี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวเบื่อ อย่าฟ้าวหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ จะว่า โอ้ย อยู่กับบ่าวไก่เห็นแต่ถนนหนทางพี่น้องเอ้ย ไป คนอยู่มักถนนหนทางกะเฮ็ดงานกับถนนหนทาง ก็เป็นจั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานกับรถกับราง ขับรถขับรางก็เอาถนนหนทางมาฝากมาต้อนเด้อพี่น้องเด้อ รับชมต่อไป รับชมต่อไป อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ อ้าว ไปเบิ่งนำบ่าวไก่ต่อเด้อพี่น้อง ไป โอ้ พี่น้องเอ้ย มืดแล้ว มืดแล้ว พี่น้องเอ้ย บ่ได้ฮอดจุดหมายปลายทางซ้ำพี่น้องเอ้ย ถ่ายถนนหนทาง นี่คือถนนหมายเลข 2 เด้อพี่น้อง ถนนหมายเลข 2 ถ่ายให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำพี่น้อง นำบ่าวไก่พี่น้อง อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่ายเด้อพี่น้องเด้อ สิถ่ายเหิงยาวก็ย้านพี่น้องเบื่อพี่น้องรำคาญ เอา บ่าวไก่ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือถนนหมายเลข 2 ของประเทศไทย คือถนนต่างจังหวัด พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ขอฝากแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์พี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ของบ่าวไก่พี่น้องเอ๋ย สนับสนุนบ่าวไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อจะเป็นปัจจัยให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพี่น้องเอ๋ย อ้าว สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดี